สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น WA หนึ่งร้อย รุ่น แปด นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่ตามชื่อต้นคลิปเลยแน่นอนรุ่น แปด นะฮะเป็นตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยก็ด้วยความที่เป็นตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยรูปทรงบอดมบอดี้ของเขาเนี่ยจะมาสวยสดงดงามมากๆนะฮะลูกค้าครับนี่รูปทรงดูแบบบึกบึนนะฮะเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อมาก ดับเบิลยู ร้อยนะฮะเบอร์ยางเนี่ยก็แน่นอนตามสไตล์ ดับเบิลยู ร้อยเลยจะมาพร้อมกับยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะดอกเดือกนี่ยังสวยๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับลูกค้าครับนี่งามมากแขนนี่ไม่ต้องห่วงรอยร้าวรอยด่างไม่มีนะฮะบุ้งกี่นี่ก็แน่นอนรุ่นใหม่นะฮะมาเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยแล้วก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอารมณ์ของเขาเนี่ยเหมือนกับที่รถที่แบบว่าเป็นรถ demo จากศูนย์ KOMATSU เลยนะครับคือแบบว่ามาหล่อมากๆนะลูกค้าครับบุ้งกี่เนี่ยโหดูนะฮะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเหมือนอารมณ์ test รถ test รถ demo อย่างเงี้ยนะฮะสภาพรอบคันเนี่ยโหก็แทบเรียกได้ว่าไม่เจอความเสียหายของตัวรถเลยนะฮะสวยมากลูกค้าครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะฮะด้านหลังสวยนะฮะฮะเดี๋ยวมาเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะฮะตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่ของไซส์ ดับเบิลยู ร้อยเลยนะฮะสี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็ขนาดเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ นะฮะสภาพคืองามนะฮะบอกเลยสภาพนี่คืองามมากนะฮะคันนี้นะครับนี่หล่อนะฮะคันนี้นะครับอ่ากล้องหลังแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อย safe ตรง safety จัดเต็มตามสไตล์รุ่นใหม่ตัวท็อปเลยนะครับนี่แล้วก็พัดลมด้านหลังแน่นอนเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะความเร็วรอบของเขาจะหมุนเร็วขึ้น auto ตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่ดีมากตัวนี้นะฮะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขานะครับนี่คลิปๆงามๆนะฮะไม่ต้องดูอะไรเยอะตัวท็อปแบบนี้นะครับนี่ นะครับ แห้งๆสวยๆทั้งคันนะจ๊ะไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็แน่นนิ่มดีมากๆนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่หล่อนะฮะเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะฮะเจ้าตัวพวกไซส์ ดับเบิลยู เอ ร้อย สองร้อยถึงสามสองศูนย์ของ KOMATSU เนี่ยลูกค้าครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้ระบบเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับมาเป็นเกียร์ออโต้ขับใช้งานง่ายนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันนะฮะ นะครับแห้งกริบนะฮะบอกเลยตามลูกเกียร์ไม่มีจุดรั่วซึมตามสายไฮดรอลิกต่างๆนะฮะแห้งดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ตามสายตัวท็อปแหละลูกค้าครับสภาพเนี่ยค่อนข้างจะมาสวยสดงดงามมากๆนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันลูกค้าครับนี่อ่าสภาพหน้าตาภายในของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆบอตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยเท่ๆนะฮะแล้วก็พวกหน้าจอการแสดงผลของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับนี่กล้องหลังขึ้นตรงนี้เลยชัดแจ๋วมากๆนะฮะดูง่ายใช้งานง่ายแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้ด้วยเช่นกันนะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะหนาวเลยนะฮะโอเคนะครับ control เป็น control เดียวแบบนี้นะฮะขึ้นลงนะฮะปึ๊บแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นหงายกับคว่ำนะฮะบุ้งกี่แบบนี้นะครับนี่นะฮะ ให้ดูกันชัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มหน่อยนะฮะนี่นิ่มๆนุ่มๆนะฮะไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยรุ่นแบบนี้นะฮะปั๊มเนี่ยค่อนข้างสดแล้วก็แรงทำงานไวตามไม้ตามมือดีมากนะครับนี่ปืดปาร์ตนะฮะนี่นะฮะเอาไปพร้อมลุยเลยนะฮะบอกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์ตามที่ได้บอกไปด้านล่างเขาเป็นเกียร์ออโต้นะฮะวิธีการใช้งานเนี่ยคือง่ายมากๆผลักหน้านะฮะแล้วก็ตบลงหลังแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็เวลาการใช้งานของเขาเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดนึงนะฮะเพราะว่าพวกเกียร์ torque เนี่ยถ้าเราใส่เกียร์ปุ๊บนะฮะ รถจะไหลทันทีนะฮะแต่ว่าพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยไม่ใช่นะฮะเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถของเขาก่อนเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่นะฮะถ้าไม่เหยียบรถจะไม่ไหลนะครับนี่ต้องเหยียบคันเร่งไปเลยนะฮะเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับอ่าแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถเนี่ยเขาจะช่วยชะลอความเร็วหรือว่าเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจังหวะที่ผ่อนคันเร่งออกปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาจะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับนี่นี่คือระบบของเกียร์ปั๊มนะซึ่งบอกได้เลยว่าระบบนี้เนี่ยดีมากๆลูกค้าครับถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันแล้วเนี่ยเราจะขับได้แบบว่าสบายมากๆเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้งานแค่ขาข้างขวาข้างเดียวเนี่ยก็พอแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนนะฮะเหยียบก็เป็นการเร่งเครื่องผ่อนก็เป็นการเบรกแค่นี้นะฮะใช้งานง่ายมากครับทั้งวันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีเหนื่อยนะฮะลูกค้าครับนี่นุ่มนิ่มพวงมาลัยพวงมาลัยนิ่มนะฮะความคล่องตัวนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยพวกไซส์นี้เนี่ยยิ่งเป็นรุ่นใหม่ในความคล่องตัวนี่คือของขึ้นชื่อของเขาเลยนะครับนี่คล่องตัวทำงานไวขับมันนะฮะขับสนุกนะฮะขับทั้งวันไม่เหนื่อยด้วยตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU WA หนึ่งร้อย รุ่น แปด คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA หนึ่งร้อย รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆเลยนะฮะตามสไตล์ตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดของเขานั่นแหละนะฮะไม่ต้องดูอะไรเยอะนะฮะแห้งกริบสวยสดงดงามดีมากนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบมาเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงนะลูกค้าครับอยู่ช่วงราคากลางๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA หนึ่งร้อย รุ่น แปด คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ